มาวันนี้ Maison Margiela X กับ Gentle Monster ก็คือโดเพิ่งกดมาได้จากเว็บ Gentle Monster เลยนะ ก็กดตั้งแต่วันแรกเลย แล้วก็ตื่นมามันน่าจะกดประมาณ 10 โมงนะ 10 โมงหรือ 8 โมงนี่แหละจำไม่ได้ แต่ว่า เท่าที่จำได้คือไม่กี่นาทีของหมด โดโคตรโชคดีที่ได้มา แล้วเดี๋ยววันนี้โดจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ว่าแบบ มัน สวยยังไง แล้วมันน่าซื้อไหม ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะไปซื้อ resale กันต่อ อ่ะไปดูกันเลย มารีวิวอย่างแรกเลยคือ กล่อง ของมันก็จะเป็นหนัง แล้วก็มี detail บุตรงนี้ โดรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับโซฟา feel แบบหลุย feel แบบโกธิก feel แบบโกธิกเก่าๆคลาสสิกหน่อยๆอะไรเงี้ยโดว่ามันinspire มาน่าจะเป็นแบบนั้นโดรู้สึกแบบนั้นนะไม่รู้ว่า inspire มาจากนั้นจริงๆหรือเปล่าแต่โดว่าโดชอบอะอะไรแบบเนี้ยมันดูคลาสสิกดีแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า Maison Margiela X กับ Gentle Monster งี้ สัมผัสก็นุ่มดี นุ่มแบบหนาเลยอะ เนี่ยกล่องหนาเลยอะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบ แม่เหล็ก แบบนี้ เปิดปิดได้ด้านในมาดูด้านในกัน นี่ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน ฟืบ ด้านในอันนี้ก็จะมีถุงผ้าอีกอันหนึ่ง เขียนว่า Maison Margiela X กับ Gentle Monster เหมือนกันเป็นผ้าเหมือนผ้าฝ้ายหรือผ้าแคนวาสสักอย่าง แต่ว่าก็ไม่ได้สากมากขนาดนั้น แล้วก็มีหูรูดแบบนี้ดึงได้เก็บได้แบบนี้ ก็ดูเป็น detail ที่สามารถเก็บแว่นตาได้หลาย layer ดีนะ อ่ะมาที่แว่น เดี๋ยวโดบอกก่อนเลยนะว่าคอลเลคชันนี้เป็นคอลเลคชันที่โดรู้สึกว่า โดรอมานานอยู่นะตั้งแต่เขาโปรโมทรูปออกมามันเป็นรูปของแว่นที่มันอันใหญ่ๆใช่ไหมอันใหญ่ๆแบบ อันนั้นอะ อันใหญ่ๆเลยอะแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งที่ เขาปล่อย list ออกมาว่าจะมีแว่นแบบไหนบ้างแล้วมันมีแว่นตัวหนึ่งที่ขามันเป็น ขาเวลาพับมันจะเป็นโค้งๆเห็นอันนั้นอะชอบมากเห็นอันนั้นแล้วแบบ ต้องกดอันนี้แน่นอนโดต้องกดอันนี้ให้ได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นอันที่มีกรอบหรือว่าอันที่เป็นแบบเลนส์อย่างเดียวอันไหนก็ได้โดรู้สึกว่าได้หมด แล้วพอ มากดจริงๆนะ ตอนกดอ่ะ อันที่มีกรอบอ่ะหมดโซเอาไปเรียบร้อยแล้วประมาณแบบไม่ถึง10 นาทีอ่ะโซเอาแล้วอ่ะโดก็เลยรีบเลื่อนไปเลยรีบเลื่อนไปเลื่อนอ่ะยังมีอันที่เป็นเลนส์เปล่าๆอยู่ก็เลยแบบรีบกดไปเลยก็ได้มาในราคาป้ายเลยเดี๋ยวโดหยิบให้ดู นี่โดหุ้มผ้าไว้ด้วยคือใส่หลายรอบแล้วอะ ใส่แบบใส่บ่อยอยู่อะ ให้ดูผ้าก่อน จริงๆผ้าเขาก็จะมีปั๊มไว้ด้วยนะว่าเป็น Maison Margiela กับ Gentle Monster ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวดู insert เพิ่มให้ดูแล้วกัน อ่ะไปกันต่อที่แว่นมา นี่ เห็นชัดไหม คือภาพโปรโมทที่เขาโปรโมทออกมามันเป็นตอนที่มันพับแบบนี้อยู่เลยอะแล้วแบบ ตรงโค้งตรงเนี้ย เท่โคตรเท่อะมันเป็นแว่นที่แบบ มีทรงคนแก่นิดนึงอะแต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นเลนส์ใสอะนะเราก็แบบใส่ได้ทุกวันอะ เวลากาง ให้ดูด้านหลังก่อน ด้านหน้าจะเป็นทรงแบบนี้นะ ส่วนด้านหลัง ทรงจะเป็นแบบนี้นี่ ตรงป้ายตรงขาแว่นนะขาแว่นก็สวย detail ของขาแว่นของคอลเลกชันเนี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นขาแบบนี้หมดเลยนะ เขาเหมือนแบบล็อกดีไซน์ไว้เลยว่าแว่นทุกๆอันก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีบางอันที่แบบไม่ได้เป็น อ่ะเวลากาง มาจะเป็นอย่างนี้ ไล่ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้แข็งนะมันแบบยืดหดได้เวลาแบบใส่มันจะได้ใส่ง่ายขึ้น แล้วมันก็จะแบบ feel เหมือนเป็นสปริงเล็กๆอยู่ตรงเนี้ย ตรงขาแว่นก็จะเขียนว่า Maison Margiela ด้วยเลย สวยเอาจริงๆมันเป็นทรงแว่นที่สวยมาก เวลาใส่เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมว่าเวลาใส่ใส่ยังไงอ่ะเวลาโดใส่อ่ะ โดจะใส่แบบนี้โดจะจับตรงนี้ก่อน แล้วก็คล้องไปข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ค่อยจับแล้วค่อยคล้องนี้ปึ๊บ และอย่างนี้มันก็จะล็อกแน่นเลย ล็อกแบบ ล็อกเลยอ่ะ มันไม่แบบเวลาเราก้มหน้าบางทีเราใส่แว่นแบบบางๆเราใส่แว่นแพงๆใช่ไหมเราก็ไม่ได้อยากก้มหน้ามากแต่อันเนี้ย ก้มหน้าได้สบายเงยหน้าได้สบายสะบัดสะบัดสะบัดได้สบายหมดเลย ดูดิ ก้มหน้าอย่างเงี้ยก็ไม่หลุดสะบัดสะบัดเงี้ยไม่หลุดเลย สวยเนี่ยเวลาใส่บนหน้าก็จะเป็นประมาณเนี้ย เพื่อนๆดูดิ เพื่อนๆว่าสวยไหม โดว่าเป็นแว่นอันหนึ่งที่โดน่าจะได้ใส่บ่อยมากๆเลยแหละ ให้ดูอีกข้างหนึ่ง ประมาณนี้ เท่ไหม ใครกดได้มั่งเอางี้ดีกว่าถามเลยว่า เพื่อนๆคนไหนกดได้บ้างลองเมนต์มาบอกกันหน่อยว่าได้ตัวไหนมา โดอ่ะได้แค่อันเดียวเสียดายมากเอาจริงอยากได้อีกนะเนี่ยแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มาบอกได้นะว่า อ่ะปล่อยต่อปล่อยต่อตัวนี้ปล่อยต่อตัวนี้ลองเม้นต์มาได้นะว่าอ่ะ เผื่อโดอยากซื้อต่อคือโดอยากได้อีกตัวหนึ่งที่มันเป็นกรอบเหมือนกันแล้วก็เป็นอันที่แบบกรอบดำอ่ะ ไออันกรอบดำก็สวยโดก็อยากได้ใครมีก็ลองเม้นต์มานะเดี๋ยวโด DM ไปได้มารีวิวแว่นแบบ ให้ดูเฉยๆว่าแบบตอนใส่ตอนแบบ อยู่บนหน้าอะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงซึ่งโดว่าสวยอ่ะ สวยเลยอะ มันดูเป็นแว่นที่มีความคลาสสิกมีความแก่เบาๆแต่ว่าติดแฟชั่นอยู่ใส่ได้ทุกวันเอาจริงๆแว่นแบบเนี้ยใส่ได้ทุกวันแต่ว่า อ่ะ ข้อดีเราบอกไปหมดแล้วนะแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะแว่นอันเนี้ยมันก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะที่แบบว่า เวลาใส่นานๆอ่ะ ตอนใส่แรกๆเราไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่ว่าตอนใส่นานๆอ่ะ มันจะมี feel ตรงเนี้ยไอ้ขาเนี้ย เนี่ย มันจะมาล้างหูเราเยอะนิดหนึ่งแล้วมันจะทำให้แบบเราระคายเคืองหรือเราแอบปวดเล็กๆนิดหนึ่งก็ นั่นแหละมันคือข้อเสียอย่างเดียวที่โดเจอตอนนี้นะเนี่ยตรงนี้มันรัดหูแล้วมันก็แบบ มีความปวดหน่อยๆอ่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้แบบซีเรียสมากขนาดนั้นนะมันก็ปวดเล็กๆเฉยๆอ่ะถ้าเราจะเอาดีไซน์เราก็ต้องยอมอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ใส่แล้วแบบ โคตรสวย สวยจริงสวยจริง อ่ะประมาณนี้แหละไม่มีอะไรละวันนี้ก็มารีวิวประมาณนี้ คลิปหน้าอยากให้เพื่อนๆเม้นต์มาหน่อยว่าอยากให้โดเอาอะไรมารีวิวให้ดูดีหรือว่าอยากให้มาแบบ แต่งตัวยังไงอยากรู้เทคนิคอะไรในการแต่งตัวหรืออยากดู item ไหนๆของโดก็ลองเม้นต์มาได้นะเดี๋ยวโดจะเอามารีวิวให้เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะบาย